สวัสดีจ้าพ้อกับยายทิพย์อีกแล้วพี่น้อง ยายทิพย์กำลังนึ่งข้าวพี่น้อง นึ่งข้าวนึ่งข้าว กำลังกำลัง ไอ้กำลังสิตกดิน พี่น้อง กำลัง มืดสลัวสลัวกำลังตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง มายายทิพย์ก็สินึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยว่ายายทิพย์สิได้หยังกินข้าว ยายทิพย์ซื้อม้ามงัวมาพี่น้อง เห็นหงบ่พี่น้อง ยายทิพย์ซื้อม้ามงัวมายายทิพย์ว่าสิอ่อมม้าม อ่อมม้ามงัว พี่น้อง ม้ามงัวม้ามงัว แล้วพี่น้องม้ามงัวม้ามงัว ตำบักพริกใส่พี่น้อง ตำพริกใส่แกงอ่อม เดือดแล้วพี่น้อง ยายทิพย์ก็ตำพริกใส่แล้วใส่น้ำปลาร้าแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอาผักใส่เนาะพี่น้องนะ ต่อเลยพี่น้อง ยายทิพย์ก็เตรียมผักไว้แล้ว มีผักอีตู ผักชีลาว แล้วก็ใบเชื้อพลูพี่น้อง ใบเชื้อพลูหรือใบอั่น ผักอีเลิศ <coughs> ใส่ไปเลยพี่น้อง อ่อมม้ามงัวอ่อมม้ามงัว ยายทิพย์ก็สิใส่อันลงไปอีกพี่น้อง ยายทิพย์มักขมอำลำยายทิพย์สิใส่ดีลงไปอีก ผู้ใดบ่มักขมก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้อง เพราะยายทิพย์เป็นคนมักขมอำลำ มันสิออกรสชาติขมอำลำ มันบ่มีใบอันเนาะ มันบ่มีใบไอ้ ใบมะระยอดมะระหรือใบผักไทร ยายทิพย์หาอยู่มันบ่มีตลาด ยายทิพย์ก็เลยได้เอาบีใส่แทน ใส่ยอดผักไทรนี่แซ่บพี่น้องเด้อ บ่เป็นหยังบ่มีเฮาก็ใส่ อันนี้แทนก็ได้ ใส่ดีงัวแทน ซีมซีมพี่น้องซีม อืมแซ่บพี่น้อง อืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่ผงชูรสใส่ผงชูรสบัด ใส่ผงชูรสไป สุกแล้วนี่พี่น้องนี่สุกแล้ว กินได้เลยบัดนี้ อืม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ปิดแก๊สปิดแก๊ส ปึ๊บ โอเค พี่น้องมากินข้าวนำยายทิพย์จ้า บ่พี่น้องอ่อมม้ามงัวอ่อมม้ามงัว มามามาแซ่บแซ่บนำยายทิพย์จ้า ข้าวแลงพี่น้องข้าวแลง สวัสดีจ้า พ้อกับยายทิพย์อีกแล้วยามมื้อแลงพี่น้อง กินข้าวแลงกินข้าวแลง ข้าวเหนียวไหมพี่น้อง หอมหอม ข้าวเหนียวไหมหอมหอม อ่อมม้ามงัวใส่อั่นผักอีเลิศ ใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมพี่น้อง อ่อมม้ามงัว นี่ตอนใหญ่ๆโลดพี่น้องจั่งแซ่บ มื้อนี้อากาศกำลังดีพี่น้อง บ่หนาวคักคือมื้อวานนี้ วานหนาวคัก อิ่มแล้วพี่น้องบัดนี้แซ่บอ่อมม้ามงัวพี่น้อง ใส่ผักชีลาวใส่ผักอีเลิศใส่ต้นหอมแซ่บพี่น้องยายทิพย์หาผักใส่มันบ่มียอดผักใส่สิได้ขมอำลำยายทิพย์ก็เลยเอาดีใส่แทนดีงัวใส่แทนแซ่บคือกันพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อผู้ใดมักก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยายทิพย์ ชาแนล แหน่จ้า สวัสดีค่ะ